Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจ ธุรกิจ แบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย Samsung Galaxy Tab Active สาม แท็บเล็ตพันอึดสุดแกร่ง ทนทานกว่าพร้อมลุยทุกกิจกรรม เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่ ซัมซุง ดอท คอม
ถ้าเราสามารถย้อนเวลากลับไปบอกอะไรกับตัวเองก็ได้ เราจะบอกเขาคนนั้นว่าอะไรดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ Podcast ตอนนี้นะครับ ก็ตั้งใจว่าจะทำมาเนี่ยเพื่อพูดคุยกับน้องๆที่อายุยังไม่ถึง สามสิบ ปีแล้วกันนะครับ คนที่แบบเพิ่งเรียนจบกำลังหางานทำหรือว่าคนที่ทำงานมาได้สักระยะหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยในช่วงเวลาอายุก่อน สามสิบ ปีนะครับ ในฐานะที่ผมเองก็ปีนี้นี่ก็อายุ สามสิบ ย่างเข้า สามสิบเอ็ด นะครับ มีอะไรที่ผมแบบทำผิดพลาดไปบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดผมย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย มีอะไรบ้างที่ผมอยากจะจัดการมัน อยากจะลงมือทำมันแล้วกันนะครับ แล้วก็เสียดายที่ไม่ได้ทำนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครยังอายุไม่ สามสิบ แล้วถ้าเกิดมีโอกาสได้ทำเนี่ยครับ ผมก็คงจะดีใจมากๆ แล้วก็อยากจะ encourage นะครับ สนับสนุนให้ทุกท่านทำด้วยนะครับ ใน ในมุมมองของผมแล้วกันนะครับ อยากให้น้องๆแล้วกันนะครับ ลองเก็บ Podcast อันนี้นะครับ ไว้เป็นแบบอย่างหรือว่าตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ลองเอาไป develop ไปพัฒนาต่อเพื่อให้เป็นประโยชน์กับตัวเองแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดฟังแล้วดูแล้วมันดูไม่ใช่ ดูแล้วมันไม่ใช่ทางนะครับ ก็ delete มันทิ้งไปแล้วกันนะครับ เอ่อ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับ ว่าตอนช่วงที่ผมเรียนเนี่ย ผมเรียนเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับ พอเรียนจบปุ๊บเนี่ย ผมก็ไม่ได้ไปทำงานประจำเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาหรอกครับ ก็ด้วย mindset หนึ่งตั้งแต่เด็กๆแล้วครับว่าเออการทำงานประจำเนี่ยมันน่าจะประสบความสำเร็จในชีวิต หรือว่าเอาง่ายๆคือเป็นคนรวยได้ยากแล้วกันนะครับ ด้วยประสบการณ์ชีวิตของผมเนี่ย คนรอบข้างตัวผมที่มีฐานะเนี่ยมันก็จะเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ส่วนคนที่เป็นลูกจ้างเป็นเอ่อพนักงานประจำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีชีวิตประมาณนึงไม่ได้ดีไม่ได้แย่อะไรประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องนึงที่ผมพยายามคิดอยู่ตลอดว่าเอ้ยเรียนจบเนี่ยเราจะทำอะไรเอ่อสิ่งนึงที่ผมไม่ได้คิดเลยนะครับว่าผมจะเป็นพนักงานประจำนะครับ พอตอนเรียนจบปั๊บผมก็ร่วมหุ้นกับเพื่อนนะครับ ขายสลัดนะฮะ ถ้าเกิดใครเรียนธรรมศาสตร์อยู่ตอนช่วงประมาณสักปี ห้าสี่ห้าห้า แล้วยังอยู่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะได้เคยเห็นร้านสลัดของผมนะครับ ชื่อว่า My Salad นะครับ ตั้งอยู่ใต้หอบัญญันทรีนะครับ ก็ทำได้ประมาณปีหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันทำกันสามคนนะครับ แล้วก็ขยายสาขาเร็วเกินไป เอาง่ายคือเติบโตแบบผิดวิธีนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยคือมันยังไม่มี Grab ไม่มี Food Panda ไม่มี ไลน์ Man อะไรที่มันจะมาแบบช่วยให้มันขายมากขึ้นได้ นอกจากการจะต้องขยายสาขาเท่านั้นนะครับ มันเหมือนเป็นต้องสาปของธุรกิจเมื่อก่อนเลยนะครับ ว่าธุรกิจร้านอาหารถ้าอยากขายมากขึ้น ขายตอนหนึ่งช่วงเวลามากขึ้นนะครับ เราก็ต้องขยายสาขา แต่ว่าพอขยายสาขาไปเนี่ยครับ มันไม่ได้ดีเท่ากับสาขาแรกแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าผิดพลาด ทีนี้ก็ด้วยระยะเวลาด้วยอะไรต่างๆนะครับ สุดท้ายผมสามคนเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าแยกย้ายกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปเส้นทางของตัวเองนะครับ ทีนี้เนี่ยชีวิตผมก็เลยกลับมาเข้ามาทำงานประจำนะครับ ก็เลยอยากจะบอกกับน้องๆว่าเออถ้าเกิดผมได้ย้อนเวลากลับไปนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะคิดเลยนะครับ ผมจะคิดก่อนเลยนะครับว่าตัวผมเนี่ยมีเวลาจำกัดในการหาเงินนะครับ ดังนั้นเนี่ยครับอย่าตั้งเป้าหรือว่าบอกกับตัวเองว่าเราจะทำงานหาเงินไปเรื่อยๆตลอดชีวิตนะครับ เพราะว่าสิ่งนั้นมันไม่มีจริง มันจะต้องมีช่วงเวลาหรือว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เราต้องหยุดทำงาน แล้วก็ต้องทยอยใช้เงินเก็บของเรานะครับ ง่ายๆคือวัยเกษียณนั่นแหละครับ ผมอยากให้น้องๆทุกคนหรือว่าใครที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานนะครับ คิดถึงเรื่องการเกษียณอายุนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ทำงานเลย แล้วก็วางแผนกับตัวเองนะครับว่าเราอยากจะเกษียณแบบไหนนะครับ สิ่งนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าเราอยากจะเกษียณแบบไหน เราจะรู้ครับว่าเมื่อเราทำงาน เมื่อเรามีเงินเก็บปุ๊บ เราจะเอาเงินไปทำอะไร เราจะเอาไปต่อยอดอะไรนะครับ อยากให้ศึกษาเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นตั้งแต่วันนี้นะครับ เพราะถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้นะครับ แปด ปีเนี่ย ผมเสียดายในช่วงเวลาช่วงแรกๆ เพราะว่าตอนที่ผมทำร้านสลัดเสร็จออกมาเนี่ย ต้องยอมรับว่าจบออกมาด้วยกันว่าเป็นหนี้เล็กน้อยนะครับ เพราะว่ากว่าจะ liquidate ตัวธุรกิจออกมาได้แล้วมีเงินกลับมาโปะหนี้อีกก้อนเนี่ยจริงๆผมจบออกมาด้วยการเป็นหนี้นิดนึงแล้วกันนะครับ ไม่อยากลงลึกในประเด็นตรงนั้นมากนะครับ แต่ว่าพอมันเป็นหนี้ปุ๊บเขาเรียกว่า พอเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้คืนถูกไหมครับ มันก็เลยทำให้เหมือนกับชีวิตผม delay ออกไปเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิตผมมากๆนะครับ ดังนั้นก็คือ อยากให้ทุกท่านเริ่มต้นคิดถึงเรื่องของการเกษียณตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้แล้วก็ ใช้เวลานะครับให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ไม่ว่าจะลงทุนศึกษาการลงทุนหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใช้เวลาให้มันเข้มข้นที่สุดครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะบอกเลยก็คือ ออกไปเสี่ยงให้เต็มที่ครับ อย่ากลัวเยอะครับในช่วงที่เรายังเด็กอยู่นะครับ เอ่อในช่วงที่เรายังหาเงินได้ไม่เยอะแน่นอนครับว่าเรายังตอนนั้นผมว่าผมก็กลัวความเสี่ยงเป็นคนที่ค่อนข้างกลัวความเสี่ยงไม่ได้กล้าได้กล้าเสียมากนะครับ แต่ถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้นะครับ ผมคงจะบอกตัวเองว่าเฮ้ยให้ลองเสี่ยงมากกว่านี้หน่อยนะครับ เพราะสิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้เลยนะครับ เมื่อเวลาโตขึ้นเนี่ยเรารับความเสี่ยงได้น้อยลง เรามีภาระมีค่าใช้จ่ายมากขึ้น เมื่อก่อนตอนที่เราเขาเรียกว่าเราทำงานเนี่ยครับ ที่บ้านผมเองคุณพ่อคุณแม่ก็ยังทำงานอยู่ พอทำงานอยู่ปุ๊บเนี่ยเรียกว่าภาระค่าใช้จ่ายหรือว่าความกดดันความคาดหวังเนี่ยมันยังไม่ได้เยอะเท่ากับตอนอายุ ยี่สิบ ต้นๆครับ มันยังสามารถเสี่ยงได้ ถ้าเกิดผิดพลาดพลั้งพลาดอะไรไปเนี่ย เอาตรงๆก็ยังอาจจะพอมีที่บ้าน support อยู่บ้าง หรือว่าความกดดันต่างๆมันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ แต่พออายุเข้าเลขสามเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังภาระต่างๆเนี่ยครับ มันเริ่มเยอะขึ้นนะครับ ดังนั้นผมอยากจะบอกเลยครับว่าสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นทำงาน เพิ่งเริ่มต้นก้าวเข้ามาเป็นวัยทำงานนะครับ ออกไปเสี่ยงให้เต็มที่ครับ เพราะว่าถ้าไม่เสี่ยงนะครับ เราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ นั่นที่สำคัญมากแล้วสำหรับบางคนที่อายุขึ้น สามสิบ เนี่ย พอเริ่มมีครอบครัวของตัวเอง เริ่มมีภรรยา เริ่มมีสามี มีครอบครัว มีลูกอะไรเงี้ยครับ ภาระมันก็ยิ่งเยอะครับ จะแบบบูล้างผลาญแบบไม่คิดหน้าคิดหลังตอนหลัง สามสิบ เนี่ย ผมว่า เริ่มทำได้ยากมากขึ้นนะครับ มันอาจจะต้องแบบทุบหม้อข้าวหม้อแกงรุยกันเลยก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นอยากให้ระวังนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะบอกเลยก็คือทุกครั้งเวลาใช้จ่ายนะครับ พยายามมีเหตุผลกับการใช้จ่ายเสมอ ไม่ว่าจะทำอะไรให้วางแผนเสมอครับ ทุกครั้งที่จ่ายออกไปให้คิดให้ดีให้ถี่ถ้วนครับ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ถูกจ่ายออกไปไม่ว่าจะไปเที่ยวซื้อความสุขเอาไปลงทุนเอาไปอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองทุกอย่างนะครับ มันจะวิ่งย้อนกลับมาหาตัวเราทั้งหมดเลยครับ ทุกอย่างที่เราใช้ออกไปมันจะเป็นประสบการณ์กับตัวเรานะครับ ผมไม่ได้บอกว่าการไปเที่ยวเป็นสิ่งที่ไม่ดี ผมว่าการไปเที่ยวมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยเปิดโลก แล้วก็ทำให้เราเห็นโลกที่มันกว้างขึ้นมากกว่าที่เราเห็นนะครับ ผมแนะนำให้ไปเที่ยวด้วยถ้าเกิดสามารถแบ่งไปเที่ยวได้นะมันทำให้เราเห็นโลกกว้างขึ้นจากที่เราเคยอยู่แค่ในประเทศไทย เราอาจจะได้เห็นแนวโน้มต่างประเทศ เห็นธุรกิจต่างประเทศว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจในอนาคตที่เราก้าวไปทำก็ได้นะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอยากจะให้วางแผนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่แผนการเงินว่าจะต้องมีอะไร แผนการเงินอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ผมพูดบ่อยมากแล้ว ถ้าเกิดใครอยากเริ่มต้นวางแผนการเงินนะครับ ลอง search Google นะครับ คำว่าวางแผนการเงินฉบับสมบูรณ์นะครับ ลิงก์แรกของ money buffalo dot in dot th เลยนะครับ อันนั้นจะเป็น guideline ที่ผมพยายามสรุปให้สั้นง่ายกระชับนะครับ แล้วให้ทุกท่านไป Google ต่อได้ว่าอะไรบ้างที่เราต้องรู้นะครับ อยากรู้ว่าตัวเราจะทำอะไรต่อไป เราจะทำอะไรเพิ่มไหม เพราะว่าผมจะบอกเลยครับว่าทำงานชิ้นเดียวเนี่ยทำงานมีรายได้ทางเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วครับ เอ่อ หลังจากที่ยุคโควิดเป็นต้นมานะครับ เทคโนโลยีต่างๆเริ่มเข้ามาเนี่ยผมว่า มันน่าจะมีเขาเรียกว่าการทำงานแบบไม่ตกงานถ้าเราไม่ได้เป็นข้าราชการนะครับ ผมว่าน้อยลงเรื่อยๆ เอ่อ เราทำงานอยู่บริษัทเอกชนเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะถูกไล่ออกเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ดีคือถ้าเกิดเรามีรายได้ได้หลายทางนะครับ หมั่นสร้างเริ่มสร้างเริ่มสร้างเงินปันผลเริ่มสร้างค่าเช่าเริ่มสร้างธุรกิจอะไรบางอย่างที่ generate รายได้กลับมาให้เราหลังเวลาทำงานตอนช่วงเราทำงานแปดชั่วโมงเราทำให้เต็มที่ครับ หลังจากนั้นเรามาทำของตัวเราเองเพิ่มเติมนะครับ ในช่วงเวลาที่เราทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยมันอาจจะเป็นอนาคตของเราเป็นธุรกิจของเราเพิ่มเติมได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นผมแนะนำว่าให้หาอะไรทำเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ อย่าพอใจกับรายได้ทางเดียวเด็ดขาดนะครับ มีรายได้หลายทางปลอดภัยมากกว่าครับ สมมุติว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเราต้องออกจากงาน หรือว่าเราจำเป็นต้องเลือกกับอะไรบางอย่างเนี่ยชีวิตที่มีทางเลือกนะครับ ผมว่ามันมันดีกว่าชีวิตที่ไม่มีทางเลือกอะไรเลยนะครับ วันวันที่เราไม่มีทางเลือกเนี่ยมันจะแบบค่อนข้างกดดันแล้วก็ค่อนข้างทุกข์มากๆนะครับ เพราะว่าผมเคยอยู่ในจุดที่ไม่ได้มีทางเลือก ต้องทำในสิ่งที่ไม่ได้อยากทำแล้วก็ไม่ได้เงินมากพอที่จะเลี้ยงทุกอย่างได้นะครับ มันเป็นความทุกข์ที่แบบผสมผสานปนเปกันไปหมดเลยครับ เอ่ออีกเรื่องเรื่องนึงที่ผมอยากจะแนะนำเลยครับ ก็คือให้ฟังคำพูดของคนอื่นน้อยลงนะครับ เอ่ออันนี้อยากจะให้แบบฟังแบบตั้งใจนิดนึงนะครับเอ่อคำว่าฟังคนอื่นน้อยลงนี้ไม่ได้หมายความว่าอีโก้สูงจัดฉันคิดอะไรถูกเสมอนะครับ ไม่ใช่แบบนั้นเลย แต่ว่าอยากจะให้ฟังคำของคนอื่นที่วิพากษ์วิจารณ์แบบไม่มีเหตุมีผล เอ่อคำพูดที่มันแบบทำร้ายจิตใจอะไรต่างๆเรานะครับผมมักจะบอกว่าให้เลือกฟังคำของคนที่เรารักแล้วก็คนที่รักเรานะครับมันจะเป็นประโยชน์ในระยะยาวกับตัวเรามากกว่าผมก็เคยย้อนกลับไปคิดเอ้ยบางทีถ้าเกิดเราฟังคำพูดของคนอื่นน้อยลงแล้วมั่นคงกับสิ่งที่เรากำลังทำมากขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบนั้นอาจจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าผมอยากให้แบบตั้งใจฟังเสียงของตัวเองแล้วก็ ฟังคนที่เรารักและคนที่รักเรานะครับเยอะๆมากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาจะแนะนำอยู่บนเบสที่ว่าเฮ้ยเขาเป็นห่วงเราจริงๆนะครับแต่ว่าคำแนะนำของคนบางคนคนอื่นที่คิดกับเรานะครับผมจะค่อนข้างพิสูจน์แล้วนะครับว่าเฮ้ยบางทีเขาพูดปุ๊บเขาลืมเลยนะครับบางทีคำพูดนั้นมันอยู่ในใจเราเป็นปีอยู่ในใจเราแบบหลายเดือนนะครับแต่คนที่พูดพูดแล้วพูดแล้วไปเลยนะครับแต่คนที่เก็บมาคิดก็คือตัวเราเองนะครับผมก็เลยอยากจะบอกว่าคำบางคำคำพูดบางคำเนี่ยเก็บเป็นแรงผลักดันได้แต่ถ้ามันกดดันทำให้เราไม่มีความสุขนะครับอยากจะบอกว่าก็ช่างแม่งเลยครับ <laughs> มันไม่ได้มีประโยชน์กับชีวิตเราเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องของสุดท้ายถ้าเกิดอยากจะเตือนและอยากจะเตือนหนักๆเลยครับซึ่งผมเองก็มีปัญหาติดมาแบบหลายปีสามปีสี่ปีแล้วแล้วแก้ไม่หายเลยครับนั่นก็คือปัญหาเรื่องของสุขภาพนั่นเองครับผมเคยคิดว่าเราตอนนั้นยังเด็กด้วยแหละมั้งครับก็เลยทำงานแบบ เอ่อนอนเวลา สองสาม ชั่วโมงติดต่อกันหลายเดือนนะครับแล้วก็มีช่วงเวลาที่งานเยอะงานประจำก็เครียดงานรองที่ทำนะครับก็เริ่มเยอะก็เครียดนะครับนอนจริงๆเนี่ยได้วันละสี่ชั่วโมงนะฮะแล้วก็นอนนอนไม่หลับด้วยเพราะว่าต้องคิดงานตลอดเวลาตื่นเช้ามาก็ต้องไปทำงานต่อแล้วกลับมาก็ต้องต่องานของตัวเองเนี่ยครับมันก็เลยเป็นเป็นช่วงเวลาที่โอ้โหร่างกายใช้คำว่าเอาคืนได้เลยครับช่วงที่ผมสุขภาพดีมากๆเนี่ยก็มีนะครับตื่นตีห้าไปเล่นฟิตเนสเริ่มงานแปดโมงเช้ากินอาหารเสริมดูแลตัวเองกินน้ำเยอะๆมีนะครับแต่ว่าพอเวลาที่เราต้องทำงานอย่างอื่นมากขึ้นโฟกัสอย่างอื่นมากขึ้นนะครับ เอ่อมุมมองเรื่องของสุขภาพเลยเนี่ยก็เลยเหมือนกับถูกทิ้งแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าไม่ได้สนใจเลย ทิ้งมันไว้ข้างหลังเลยครับแล้วก็อ่ะไม่เป็นไรนอนน้อยเอางานต้องเสร็จลูกค้าต้องได้เก็บเงินทำงานเก็บเงินหางานก่อนนะครับมันก็เลยมีผลกับสุขภาพมายาวๆเลยครับหรือว่าที่หลายๆท่านเรียกกันว่าออฟฟิศซินโดรมนั่นแหละครับ เอ่อออฟฟิศซินโดรมเนี่ยมันทำลายสุขภาพมากๆนะครับซึ่งมันเหมือนเป็นโรคฮิตนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราดูแลสุขภาพมากพอมีการเหยียดยืดกล้ามนงกล้ามเนื้อออกกำลังกายอย่างถูกต้องนะครับปัญหาออฟฟิศซินโดรมผมว่าน่าจะน้อยนะครับผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเด็กอยู่ยังไม่ปวดยังไม่อะไรก็ตามนะครับผมเชื่อว่าพูดไปตอนนี้ก็อาจจะไม่เข้าใจกันสำหรับคนที่ยังไม่ได้ป่วยนะครับแต่ถ้าเกิดเลือกได้นะครับผมจะกลับไปบอกกับตัวเองนะครับว่าเฮ้ยดูแลสุขภาพหน่อยอย่าทุ่มเททุ่มแรงกับมันขนาดนั้นอย่าอดหลับอดนอนนะครับออกกำลังกายให้บ่อยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะกลับไปบอกมากที่สุดเพราะว่าวันที่เราป่วยนะครับมันแบบมันทรมานจริงๆนะวันที่มันหลังมันปวดจนลุกจากเตียงนอนไม่ได้นะครับ แล้วก็ทำงานประสิทธิภาพก็ลดลงด้วยเวลาปวดหลังนะครับคิดอะไรมันก็จะแบบพอยิ่งคิดยิ่งปวดมันก็เหมือนยิ่งเกร็งกล้ามเนื้อด้านหลังกล้ามเนื้อคอกล้ามเนื้อหลังไปหมดเลยนะครับดังนั้นก็อยากจะให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่า เราจะต้องอยู่กับร่างกายนี้ไปอีกนานนะครับสมมติว่าถ้าเกิดเราอายุยืนหน่อยแล้วกันนะครับเราก็ต้องอยู่กับมันไปอีกหลายสิบปีนะครับดังนั้นการดูแลเรื่องของการกินการนอนอาหารทรงอาหารเสริมกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดในช่วงระยะเวลาถ้าเกิดตั้งแต่ทำงานจนถึงตอนนี้ผมว่าก็ใช้เวลาประมาณแปดปีนะครับประมาณนี้ถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้นะครับผมคงอยากจะบอกตัวผมเมื่ออายุยี่สิบสองตาม Podcast อันนี้เลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าใครมองว่า Podcast ที่เป็นประโยชน์นะครับอยากจะรบกวนทุกท่านจริงๆครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในทุกช่องทางที่ทุกท่านรับฟังนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับเพื่อตั้งใจผลิตผลงานดีๆต่อไปนั่นเองนะครับยังไงขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ